โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แพทย์ประจำพระองค์ที่ตามเสด็จตรวจรักษาคนไข้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการชาวเขาและทรงพบว่าราษฎรที่มารอรับเสด็จป่วยเป็นไข้กันมาก โครงการดังกล่าวประกอบด้วยการบำบัดรักษาจากคณะแพทย์พระราชทาน และอบรมหมอหมู่บ้านเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของราษฎร ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและมีอุปสรรคในการติดต่อดูแลทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งราษฎรส่วนใหญ่มีฐานะยากจนและขาดความรู้ในการดูแลรักษาตนเอง การมีคณะแพทย์พระราชทานออกไปบำบัดรักษาผู้ป่วยจะทำให้ราษฎรมีโอกาสได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง โดยต้องไม่เสียทุนทรัพย์ใดๆ และสำหรับการอบรมหมอหมู่บ้านนั้นจะช่วยให้ราษฎรมีความรู้กับการป้องกัน รู้จักวิธีรักษาพยาบาลแบบปัจจุบัน และรู้จักวิธีการติดต่อกับหน่วยงานราชการ ในกรณีที่เกินขีดความสามารถที่จะดูแลรักษาตนเองได้ อันเป็นการช่วยแก้ไขในการระยะยาว ซึ่งอาจสรุปได้ว่าโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานจะแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ทางด้านสุขภาพอนามัย ซึ่งเป็นผลที่ได้รับโดยตรง จะช่วยแก้ไขปัญหาการเจ็บป่วยหรือทุพพลภาพ ได้ปีหนึ่งๆเป็นจำนวนมาก จำนวนราษฎรทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ในการบำบัดรักษาจากหน่วยการแพทย์เคลื่อนที่ของพระราชทาน จะเป็นชาวชนบทที่ยากจนที่มีอาชีพเป็นเกษตรกร อันเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ และจำนวนตัวเลขที่ปรากฏในแต่ละปี จะมีราษฎรที่เจ็บป่วยจากทุกภาคที่รับกับมหากรุณาธิคุณ รับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทั้งที่เป็นคนไข้ในโรงพยาบาล และผู้ที่มาขอรับการตรวจตลอดจนถึง การที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามเสด็จไปตามหมู่บ้านต่างๆ มีจำนวนมากมายนับหมื่นแสนคน สอง ทางด้านเศรษฐกิจ การที่ราษฎรเจ็บป่วยจะเป็นปัญหาในการประกอบอาชีพของราษฎร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่ต้องใช้กำลังภายในในการทำงาน ดังนั้นเมื่อได้รับการบำบัดรักษาให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีแล้ว ราษฎรเหล่านั้นก็สามารถต่อสู้กับงานหนักในการประกอบอาชีพได้ ซึ่งจะได้ผลยังเศรษฐกิจส่วนรวมของสังคมดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ